เอาล่ะสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงประวัติคร่าวๆของเซคเมทแม่มดแห่งความเกียจคร้าน ซึ่งถึงจะใส่คำว่าคร่าวๆลงไป แต่คลิปจริงๆมันก็ยาวพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นก็อย่าได้ว่ากันอีกเช่นเคยนะ เซคเมทแม่มดแห่งความเกียจคร้าน ถูกกล่าวถึงครั้งแรกในนิยายเล่มที่สิบ และปรากฏตัวให้เห็นครั้งแรกในนิยายเล่มที่สิบสอง ส่วนอนิเมะนั้นถูกกล่าวถึงครั้งแรกในซีซั่นที่สอง ตอนที่สาม และปรากฏตัวให้เห็นครั้งแรกในซีซั่นที่สอง ตอนที่สิบสอง ซึ่งสถานะปัจจุบันเสียชีวิตไปนานแล้ว ส่วนที่เห็นตอนนี้ก็เป็นเพียงวิญญาณไร้ร่างเท่านั้น รูปพรรณสันฐานของแม่นี่เป็นหญิงที่ยังดูเยาว์ ทว่าให้ความรู้สึกเป็นผู้ใหญ่มีรูปลักษณ์ที่สง่างามเลอโฉม ดูเย้ายวนเปรียบเสมือนจะเชิญชวนให้เข้าไปเชยชม แม่นี่มีผมสีมาเจนต้าที่ยาวเลยเท้าจนเรียกได้ว่าลากพื้นไปเลย และแน่นอนว่าสีตาก็คือสีมาเจนต้าเช่นเดียวกัน แม่นี่ถึงจะเลอโฉมทว่ากลับมีใบหน้าที่อาจเรียกได้ว่าดูโทรมๆ สีผิวก็ซีดเซียวเปรียบเสมือนคนไม่ได้นอนหรือสุขภาพร่างกายไม่ดียังไงอย่างนั้น ส่วนสูงของแม่นี่ถูกระบุเอาไว้ว่าสูงที่สุดในบรรดาแม่มด อีกทั้งสัดส่วนและส่วนทรงองค์เอวก็ดูจะเด็ดดวงและเย้ายวนที่สุดเช่นกัน พูดมาเสียขนาดนี้ก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าหน้าอกหน้าใจของแม่นี่เป็นเช่นไร และในส่วนของการแต่งกายก็ต้องบอกได้เลยว่าเย้ายวนและเซ็กซี่สุดๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสีดำ แน่นอนว่าอาจจะรวมถึงไอ้นั่นอีกด้วย รวมๆแล้วแม่นี่อาจจะเป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในบรรดาแม่มดแล้ว ก็ไม่แปลกกันนะ เพราะแม่นี่นั้นประสบการณ์เยอะพอควรเลย <laughs> บุคลิกและนิสัยของแม่นี่คงไม่ต้องอธิบายอะไรมาก นอกจากความเกียจคร้านจัดๆชนิดที่ว่าแม้แต่หายใจยังขี้เกียจจะทำเลย เอาจริงๆนะ จากที่เห็นแม่นี่ครั้งแรกในอนิเมะก็พอจะรู้ได้ว่าแม่นี่ขี้เกียจจริงๆ ก็เล่นนอนหลามาเสียขนาดนั้น แถมยังชอบถอนหายใจอีกต่างหากทว่าถึงจะเห็นแม่นี่เป็นแบบนี้ในบางครั้งบางคราวิธีคิดและการตัดสินใจของแม่นี่ก็มักจะมีหลักการและมีเหตุผลมารองรับอยู่บ่อยๆ ซึ่งบางทีมันก็ดูจริงจังเกินไปอ่ะนะ ครอบครัว แม่นี่เคยมีครอบครัวเมื่อครั้งอดีต แต่ก็ถูกฆ่าด้วยน้ำมือของตนเองไปแล้วล่ะ ไม่ต้องสืบเลย ส่วนเพื่อนฝูง ในอดีตก่อนเป็นแม่มดนั้นคงจะไม่มีหรอกผมว่า แต่หลังจากเป็นแม่มดก็ไม่รู้ว่าจะมีใครพอที่จะเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนไหม พลังและความสามารถของแม่นี่ก็คือพละกำลังทางกายภาพที่มหาศาลยังไม่น่าเชื่อ ผิดจากท่าทีเกียจคร้านของแม่นี่เลย หากวัดกันจริงๆ แม่นี่อาจจะมีพละกำลังที่มากกว่ามิเนอร์ว่าแม่มดแห่งความโทสะเสียด้วย และสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับแม่มดแห่งบาปก็คือปัจจัยแม่มดเกียจคร้านที่ทำให้แม่นี่ใช้อำนาจแห่งความเกียจคร้านได้โดยความสามารถก็คือพลังที่คล้ายมือที่มองไม่เห็นของเพทิกิอุสหรือของ Subaru แต่ทว่ามันทรงพลังยิ่งกว่าทั้งระยะขอบเขตความเร็วพลังทำลายและคงมีหลายข้างกว่าด้วย ขอเสริมอีกอย่างนะครับมีการคาดเดาว่าแม่นี่เป็นเผ่าคนยักษ์เนื่องจากคนในเผ่าของแม่นี่ตัวสูงและใหญ่กว่าแม่นี่ลิบเลยแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแม่นี่ถึงมีขนาดตัวและความสูงใกล้เคียงกับเผ่ามนุษย์ปกติหรือนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนในเผ่าทอดทิ้งแม่นี่กันนะ ว่ากันโดยรวมแล้วแม่นี่เป็นแม่มดที่แข็งแกร่งที่สุดเลยล่ะถ้าไม่รวมซาเทล่านะ ช่วงชีวิตเมื่อครั้งอดีตนะช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งที่ถูกบันทึกเอาไว้ในหนังสือของคนตายก่อนที่แม่นี่จะถือกำเนิดขึ้นมาแม่นี่เคยถูกคาดหวังจากคนในครอบครัวและคนในเผ่าว่าจะนำพาความรุ่งโรจน์และความเจริญรุ่งเรืองในครั้งอดีตกลับหวนคืนมาแก่คนในเผ่าอีกครั้งพวกเขาได้ทำหลากหลายวิธีการไม่ว่าจะดีหรือร้ายเพื่อให้แม่นี่ที่เปรียบเสมือนร่างจุติที่เป็นดั่งผู้ก่อตั้งที่พวกเขาต่างเรียกกันว่าเทพได้กำเนิดขึ้นมาแต่ว่าเมื่อแม่นี่เกิดมาแม่นี่ก็กลายเป็นตัวตนที่ทรยศความคาดหวังของคนในครอบครัวและคนในเผ่าพันธุ์ของตนในสายตาของพวกเขาทุกคนล้วนแล้วแต่มองแม่นี่ด้วยความผิดหวังและดูหมิ่นเหยียดหยามแม่นี่ทุกคนล้วนแล้วแต่หมดความสนใจและละทิ้งแม่นี่ แม่นี่ถูกทิ้งไว้ในทุ่งร้างแห่งหนึ่งทั้งที่ตนยังเด็กไม่มีทั้งความรู้ทั้งภาษาพูดการอ่านการเขียนก็ล้วนแล้วแต่ทำไม่ได้ปัจจัยการดำรงชีวิตต่างๆก็ล้วนแล้วแต่ไม่มี ทว่าเนื่องด้วยความแข็งแกร่งของแม่นี่และการทำตามสัญชาตญาณทำให้แม่นี่สามารถรอดชีวิตบนทุ่งร้างแห่งนั้นมาได้จนเติบโตเป็นหญิงสาว กระทั่งวันหนึ่งมีชายกลุ่มหนึ่งที่ได้ทราบข่าวลือของแม่นี่ที่ว่าไว้ว่ามีเด็กสาวคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเยี่ยงสัตว์ป่าอยู่บนภูเขาเมื่อได้ยินดังนั้นชายกลุ่มนั้นจึงไม่รอช้าและมุ่งหน้าออกไปตามล่าหาจับตัวแม่นี่จนแล้วจนรอดชายกลุ่มนั้นก็ทำได้สำเร็จทว่าแทนที่ชายกลุ่มนั้นจะเอาตัวแม่นี่ไปขายหรือฆ่าทิ้งกลับกักตัวแม่นี่ไว้เป็นคนรับใช้หรือเอาไว้คอยบำเรอแทน ด้วยความงดงามของแม่นี่จึงไม่แปลกที่ชายกลุ่มนั้นจะทำแบบนี้ เมื่อเวลาผ่านไปแม่นี่ก็ค่อยๆเติบโตและถูกหล่อหลอมไปตามสภาพแวดล้อมสังคมมนุษย์ของชายกลุ่มนั้นแม่นี่ได้เรียนรู้ในเรื่องที่ตนไม่อาจรู้และไม่อาจเข้าใจหลายอย่างจนในที่สุดแม่นี่ก็ถูกปฏิบัติด้วยอย่างดีและทนุถนอมดุจดั่งอัญมณีที่เลอค่า ด้วยความงดงามและความเลอโฉมผมจึงไม่แปลกใจที่จะเป็นแบบนี้นะทว่าวันหนึ่งจู่ๆแม่นี่ก็ดันคิดเรื่องแปลกๆกับชายกลุ่มนั้นขึ้นมันเป็นความคิดที่มีความรู้สึกคลับคล้ายคลับคลากับการขอบคุณทว่าแม่นี่นะตอนนั้นยังไม่สามารถเข้าใจความคิดและความรู้สึกเหล่านั้นได้ในระหว่างที่แม่นี่กำลังคิดถึงเรื่องนั้นเองแม่นี่ก็ดันหักคอของชายทุกคนนะที่ตรงนั้นซึ่งมันก็เป็นการกระทำอย่างง่ายดายจนอาจกล่าวได้ว่าแม่นี่อาจจะได้รับปัจจัยแม่มดเกียจคร้านมาแล้วก็เป็นได้ ซึ่งถ้าไม่ใช่ก็คงด้วยพละกำลังของแม่นี่เองแล้วแหละ หลังจากนั้นแม่นี่ก็ออกมาจากที่พักผ่านทุ่งร้างและมุ่งหน้ามุ่งหน้าไปยังบ้านเกิดของตนเองแม่นี่เกิดความคิดอันแปลกประหลาดต่อเผ่าพันธุ์ของตนจึงได้ลงมือฆ่าทุกคนที่อาศัยอยู่ที่นั่นด้วยความเกลียดชังและความแค้นแต่แม่นี่ณตอนนั้นยังคงไม่สามารถเข้าใจความคิดและความรู้สึกอันแปลกประหลาดนี้ได้ทว่าแม่นี่กลับยิ้มย่องเร้าใจและยินดีไปกับเสียงร้องไห้และการร้องขอชีวิตของคนเผ่าพันธุ์เดียวกัน แม่นี่ได้ฆ่าคนในเผ่าพันธุ์ของตนเองณที่นั่นไปคนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่า จนท้ายที่สุดก็ไม่เหลือใครณที่นั่นอีกแล้วแม่นี่ได้ทิ้งซากศพของคนในเผ่าพันธุ์ตนเองอย่างมิใยดีและกลับไปยังที่พักของตนเพื่อฝังศพของชายกลุ่มนั้นเป็นอย่างดี ในตอนนั้นแม่นี่ไม่มีสิ่งใดที่จะรบกวนตนและไม่มีสิ่งใดที่ค้างคาใจตนอีกต่อไปในตอนนี้มันเหลือเพียงแค่แม่นี่เพียงคนเดียวเมื่อเป็นดังนั้นแม่นี่จึงปล่อยตัวปล่อยใจไปกับความเงียบสงบที่เปรียบเสมือนไร้ที่สิ้นสุดนั้นแล้วท้ายที่สุดก็หลับไหลลงไปณที่นั่น ส่วนจุดจบที่นำพาแม่นี่ไปยังความตายหรือปลายทางสุดท้ายของชีวิตแม่นี่ก็คือแม่นี่ได้ต่อสู้กับมังกรศักดิ์สิทธิ์วอคานิก้าและดันพลัดตกลงไปณมหาน้ำตกที่เป็นจุดสิ้นสุดของโลกนั้นข้างล่างน้ำตกมีอะไรและมีก้นขอบไหมผมก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆแม่นี่ดันตกลงไปแล้วเสียชีวิตในที่สุดนะและหลังจากที่แม่นี่ได้ตายลงจึงได้คิดหน้าแม่มดแห่งความโลภะตามหาจนพบดวงวิญญาณแล้วบรรจุมันลงณดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรือสุสานวิญญาณของแม่นี่อยู่ในปราสาทแห่งความฝันสถานที่แห่งจิตที่ตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงเช่นเดียวกับแม่มดคนอื่นๆและในปัจจุบันแม่นี่อาจจะยังอยู่ที่นั่นเช่นเดิมหากเอคิดหน้าแม่มดแห่งความโลภะไม่เล่นอะไรแผลงๆหลังจากที่ได้กลายเป็นโอเมก้าอ่ะนะ คือผมต้องบอกอะไรสักอย่างนะครับไอ้เรื่องที่พวกคุณได้เห็นและได้ยินไปนั้นให้คิดเสียว่าเป็นแบบที่คุณคิดไปเลยก็ได้ครับ ในบรรดาแม่มดทั้งหมดแม่นี่ดูจะเป็นผู้ใหญ่และประสบการณ์สูงที่สุดแล้วและสำหรับคลิปนี้พูดมาเยอะแล้วก็คงต้องขอ จบ